สวัสดีค่ะ ช่องทำกินในถิ่นเกิดมือนีสิผ้ามาเบิงแปลงเศรษฐกิจพอเพียงอ่าเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ แปลงของนายหยังคะ
ครับผมนายทองดำตางท่องครับ
นายทองดำต่างทองอยู่บ้าน
ครับอยู่บ้านอยู่บ้านบกพอกหมู่สามตำบลห้วยตะท่าน
จังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ศรี ศรีสะเกษครับ
เอ่ออันอันนี้มาเฮ็ดทฤษฎีใหม่นี่เป็นอ่าประเภทใดคะเป็นของพ่อช่อหรือเป็นของเกษตรคะ
ของเกษตรครับของเกษตร
เป็นของเกษตรในที่ดินบนที่ดินนี้ทั้งหมดกี่ไร่คะตา
ก็ก็เฉพาะเฮ็ดเฮ็ดเกษตรนี่อยู่ประมาณสามไร่ครับ
สามไร่
สามไร่ครับ
แล้วอีกสองไร่ล่ะคะเฮ็ดเฮ็ดอีหยังเนี่ยคะ
ตัวนี้มันทั้งดินทั้งหมดมันมันแปดไร่ครับ ตัวหนึ่งโซนหนึ่งปลูกอ้อย
ดิน โซนหนึ่งปลูกอ้อย
ครับฝั่งโน้นปลูกอ้อย
โซนโซนหนึ่งทำเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
ครับครับ
แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็จะขุดเป็นอ่า
ก็
เอ่อเป็นหนอง
เป็นหนองเป็นเป็น
นะคะ แล้วแล้วที่อยู่อาศัยสิบเปอร์เซ็นต์นี่อยู่ตรงไหนอยู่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 ประมาณประมาณผุ่นบ่คะ
ครับครับ
ปูนมองมองมองนี่ที่เห็นอยู่น่ะแม่นบ่คะ
ครับ
อันนี้ผู้ใดเฝ้าตา
เฝ้าเองครับ
เฝ้าเอง
ครับ
บ่ได้เมื่อบานเมื่อซองอยู่นี่เลย
เมื่ออยู่เมื่ออยู่เมื่อเมื่อเมื่อเป็นเวลา
เมื่อ <laughs> เออ อืมเราเราเวลาเวลาของเฮานี่เฮาเอาเวลาใดมาบริหารเกี่ยวกับเอ่ออ่าในในในสวนของเฮาค่ะตา
เวลามันก็มันก็มีตลอดล่ะครับเวลาเนี่ยคือตลอดเลยตั้งแต่เช้าแล้วแต่เมื่อยกับพัก
มีตลอด อยู่แต่ในนี้
อยู่แต่ในนี่
รายได้ก็อยู่ในนี้
รายได้ก็อยู่ในนี่
อันความรวยความหยังก็อยู่ในนี้หมด
ครับอยู่ในนี่
อ่ามือหนึงเดี๋ยวขอโทษด้วยค่ะมือหนึงนี่เฮาเฮาเฮาได้รายได้จากตรงนี้นี่ประมาณเท่าใดคะ
กันตัวเฉลี่ยบางมือได้เกือบพันครับ
ได้ได้เกือบพันโดยที่ไม่ต้องไปทำงานที่อื่นอยู่แต่ในสวนเฮา
เกือบพันครับ อยู่ในสวนครับ อยู่ในสวน
มีคนเอ่อมารับซื้อจากนี่หรือว่าเฮาเอาไปขายคะ
บ่ได้ขายขายบ่ได้มีแต่ส่งเขา เพราะว่ามันมันพ่อมันบ่พ่อเขา
อ๋อมีแต่ทรง อืม ไม่พอเลยเนาะ
ครับ
เป็นต้นที่เขามาเอ่อเกี่ยวกับว่าเขาเขามาเอานี่มันมันสิเป็นพืชประเภทใดคะ
ส่วนมากจะเป็นพวกผัก ครับผัก
เป็นพวกผัก
ผักอย่างโหระพา แมงลักกะเพรา
อืมอันเนี้ยปลูกง่ายๆเนาะตาเนาะ
เนี่ยปลูกง่ายๆ
อืมโอเคโอเคอันอันนี้มีอยู่ตาขุดไปจักหนองคะ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นบ่อเล็กมีอยู่สองบ่อกับบ่อใหญ่มันจะมีบ่อหนึ่งตัวนี้
บ่อเล็ก อ่าบ่อบ่อบ่อแรกบ่อเล็กนี่อันอันอันนี้คือ
ตัวนี้ ตัวนี้เลี้ยงปลาหมอเทศ
ปลาหมอเทศ
ครับต้นบ่อพุ่นเลี้ยงปลาดุก
ฟังนุ่น ปลาดุก
ครับ
หมอเทศนี่ลงประมาณจักโตคะ
หลายเติบอยู่ครับหลายเติบ
หลายเติบถึงแสนบ่คะตา
บ่บ่ถึงบ่ถึงครับ
โอ้แล้วแล้ว
ปลาดุกนั่นเจ็ดเจ็ดร้อยกว่า
เจ็ดร้อยกว่าตอนนี้มันก็ออกแม่แพร่ลูกก็คือสิหลายแล้วเนาะ
มัน <laughs> เมื่อนั้นน้ำท่วมที่ยานมันออก มันออกแน่อยู่ครับเบิ่งยังยังหลายอยู่
น้ำท่วมเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวสิถามว่าเรื่องน้ำท่วมนี้มีผลกระทบอีหยังบ่คะ
ก็กระทบคือผักผักไปบ่ได้
ผักไปบ่ได้แต่เฮากะ
ครับเพราะว่ามันท่วมเลยนะมันท่วมผัก
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะก็
ก็เลยกำลังฟื้นใหม่
ก็ถือว่ายังดีอยู่นะยังโชคดีกว่าคนอื่นๆที่ว่ามันท่วมมันหลวดเนาะตาเนาะ
ก็ยังดี ครับ ครับ
อืม
ก็ยังว่าดีอยู่
ค่ะก็คือที่หน้าของเฮาแปลงของเฮานี่มันรู้สึกว่าเอ่อ ก็คือเหมือนกับว่า ทำเลมันไห้เนาะตามันติดกับถนนใหญ่แล้วการเข้ามามันสะดวกเนาะ
ก็คิดจังสั้นล่ะครับมองมองภาพนะมองวิวว่า
เออ โอเคมองว่าอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวตาพาพาไปเบิงพาเพิ่นไปเบิงเศรษฐกิจพอเพียงทางพุ่นเนี่ยสิตาปลูกอีหยังเนี่ยคะ อันดับแรกเลยปลูกกล้วยเนาะโตน้ำร่องเนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้กล้วย
ค่ะ กล้วยมีผักขะแยงนำ
ผักผักขะแยง
ผักขะแยงนั่นแปลงผักขะแยงเพิ่นค่ะ อ่ามีคา
มี
มีกล้วยนี่จักประมาณจักไรค่ะปลูก
กล้วยบ่ถึงไรครับเพราะว่าปลูกไปเรื่อยๆนะปลูกขอบขอบไปนะครับ
ปลูกอ๋อปลูกปลูกน้ำร่องไปซื่อๆเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่ากล้วยนี่มันจะเป็นปลูกง่ายแล้วก็นำร่องได้ดีเป็นการเอ่ออุ้มน้ำได้ดีกว่าเนาะตาเนาะ
คือ ครับ
อืมแล้วก็อันนี้คือเกษตรนี่ทั้งหมดคือเป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดแม่นบ่ตา
อินทรีย์ครับอินทรีย์
ไม่มีสาร เอ่อฉีดฆ่าแมลงพ่นโดยการ
บ่มีครับเบิ่งก็ได้ครับมีแต่มีแต่น้ำหมัก
ค่ะเป็นน้ำมักเนาะตามตามที่อันรัฐเพิ่นให้เฮามา
ครับ ครับ
แบบเอ่อทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงสามารถอยู่ได้โดยการไม่ใช้สารเคมีใช่ไหมคะ
เพราะว่า เคมีมันบ่ได้เพราะว่าผมนอนอยู่นี่นะเพราะว่านอนอยู่นี่คันเฮาใส่เคมีก็ซ้ำกับเฮาขาเจ้าของ
อ๋อ โอเค
นี่คือภาคบังคับแล้วก็มันสิกระทบกับเฮาเลี้ยงปลานำ
ค่ะ ได้ได้แล้วเราจะได้สุขภาพดีน้ำเนาะตาเนาะ
มันก็คันเฮาใส่เคมี
อันนี้คือโครงการ ของเพิ่นกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่สระเก็บน้ำเนาะ
ครับ
อันนี้คือบ่อใหญ่นี่เลี้ยงหยังตา
ตัวนี้ปลาหมอเทศกับปลานิ่น กับหวายคือกัน
รวมกันเนาะ
ครับ
เราเราผลผลิตนี่เฮาเฮาเฮาสิอันเอาเอาขายได้ตอนไหนคะ
ตอนนี้ยังยังต้องรอให้อันนั้นก่อนรอรอคือตอนนี้เฮาบ่ทันเอาขึ้นเพราะว่า เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็สู่ป่านะเขาสู่ป่าเขาต้องเอาเอาขึ้น
อืม เฮาขายยกบ่อเลยบ่คะหรือว่าไง
บ่เอาขึ้นมากก็ขายทั้งนาก็ได้เขาเขาก็สั่งแต่ว่า
อืม
มันเอาให้เขาบ่ได้
อืม
ก็เลยต้องไปเลี้ยงบ่อน้อยเพราะนี่บ่อมันใหญ่เกิน
อืม ค่ะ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 เอ่อแล้วก็อันอันอันนี้ฟังนี่หน้าไผตานี่ฟังนี่
ตัวนี้ของน้องสาว
ของน้องสาวเราเราของตานี่ยาวไปสุดพูน
ครับยาวพูนสุดพูน
โอ้อันฟังพุ่นเป็นอ้อยหมดเลย
เป็นอ้อยทั้งนี้ก็อ้อยนี่ตัวนี้ก็อ้อย
โอ้ดีดีดี นะคะอ่าเดี๋ยวให้ตาฝากแน่ว่าคนที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวตาตาเชิญด้านนี้เลยค่ะ ให้ตาฝากแน่คนอยู่ต่างบ้านต่างเมืองถ้าเฮาอยากมาเฮ็ดจังซี่มันสิเมื่อยบ่มันสิเป็นจังใดบ่แล้วก็เอ่อเฮาสิเฮ็ดจังใดอันดับแรกนะคะให้ให้ตาฝากฝากบอกพี่บอกน้องคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างเมืองเพื่อเพิ่นอยาก
ครับ
มาเฮ็ดคือตานะคะ
อันดับแรกก็ใจมักก่อน
ใจมัก
ครับ แต่ก็เมื่อยแน่แต่ว่าใจมัก <laughs> ก็คุ้มครับคุ้มคุ้มมิลี
แต่คุ้ม ค่ะคุ้ม
คุ้มมิลีคุ้มแห้งครับ คุ้มแห้ง
ค่ะสามารถปลดหนี้ได้เลยเนาะตาเนาะ
กันไผบ่ ก็พ่อนั่นอยู่พ่อได้ใช้ครับ
โอเค
แต่ว่าคันผู้ใดเฮ็ดก็ผมก็ยอมรับว่า พอได้อยู่ครับพอ
พอได้นะคะ
พอพอได้
อ่าอยากสิเชิญเชิญชวนนะคะโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกดีใจนะเพื่อนอ่าอยากสิเชิญชวนอ่าทุกคนที่คิดอยากจะทำเกี่ยวกับทฤษฎีใหม่อ่าเกี่ยวกับเอ่อการเกษตรนะคะ มาเบิงแปลงของเพื่อนได้นะที่หมู่ที่สามตำบล
ตำบล
ตำบล
ตำบลห้วยทับทันครับ
ห้วยทับทันเมื่อก่อนมันขึ้นปราสาทเนาะตอนนี้มันมันมันแยกมาเป็นห้วยทับทันเนาะแถวแถวนี้นะคะอ่าก็คือพี่น้องกันละค่ะปราสาทกับห้วยทับทันนะคะ
ครับ ติดปราสาทนี่แหละ
กะ ค่ะก็ให้ให้มาขอเบิงนะคะ ยินดีที่จะอ่าให้คำปรึกษาเนาะตาเนาะ
ครับครับ
ค่ะ ผู้ใดที่อยากเรียนรู้เรื่องระบบนิเวศ หรือว่ายังไงนี่ก็มาปรึกษาเพิ่นได้นะคะ
เบิ่งได้ครับเบิ่งได้
ค่ะค่ะจังใดกะมือนี้กะขอขอบคุณตานะคะค่ะกะบ่มีหยังหลายเดี๋ยวสิพาเที่ยวรอบสวนเบิงนะคะ ขอบคุณตานะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะอ่าถ้าหากทุกคนชอบกดไลค์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว ช่องทำกินใน
ถิ่นเกิด
ถิ่นเกิดนะคะ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนาม